โอ้แฮมเกมเพียบเลยสัตว์
เราจะอยู่แล้วเตะหรือเราจะออกหาใหม่
แนะนำนะว่าออกหาใหม่ดีกว่า
อยู่
ออกหาใหม่ออกหาใหม่ดีกว่า
มีการอยู่แล้วเตะด้วยเหรอ
เฮ้ยเอ้ยไม่ต้องออกมาแล้วออกไม่ต้องออกแล้วไม่ต้องออกแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
อยู่ดีมันก็จอยกันมาเป็น <laughs> แก๊งแล้วมันก็หายกันไปเป็นแก๊ง
มาเป็นไอ้
คืออะไรวะ
เซียนอีกแล้วเหรอ
Pro player ไง pro player แฮมเกมเอ้ยมิวมา มิวเข้าทีมฟอร์
ซีนอน
เห็นแล้วแม่งเฟี้ยวจริงอะแม่งซูมทะลุแบบ
โอ้โหเยอะขนาดนี้พี่โจวัคซีเนเตอร์ทันปะ
เอ้ยทีมนู้นโอ้โหบอทจะเล่นจะเวลขาดได้เลยอะโคตรเฟี้ยว
ได้อยู่ คือมันไม่เตะกันด้วยนะเห็นปะนะ
เฮ้ยโคตรเฟี้ยว
ชิบหายแล้ว10 วิพี่น่าจะไปไม่ทันวะเต้
จะไปบอทมันแพร่ระบาดได้ไง
โอ้โห
เข้า teleport
เต้อยู่ไหนเต้อยู่ไหน
ใครมันสร้างตลกใครมันสร้างบอทเวนอะไรเนี่ย
ระวังหัวแตกระวังหัวแตก
โอ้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 โห quickscope
อะไรอย่าง
โอ้แฮมเกม quickscope สุดยอด
เขามีความสามารถพิเศษเหรอ
โอ้แฮมเกมบินได้
ออกแรกยัง
<laughs> บินได้เลยเหรอ
กด
เอานะนะ
เออ
ไหนวะ
คือเชื่อแล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันตลกดีอะ ไม่รู้เห็นแล้วดูตลกดีนะ
เต้ถอยมาสร้างระยะสร้างระยะ
บอทแฮมเกมตาย
ทำไมทุกคนเกลียดเขา
นั่นโอเค
ทำไมคนต้องเกลียดแฮมเกม เขาออกจะตลก
เอา มาเหอะไอ้เหี้ย อ่ะโทษ
เขาออกจะเป็นคนตลก
<laughs> ตลกตรงไหนวะ
ไม่รู้มันเห็นเดิน มันชอบเดินบางทีอะเดินแล้วก็ยิงหัว
มาแล้ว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 
กด
มันตลกอะ เนี่ยมันซูมอะไรไม่รู้มันด้วยอะ
ไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แตกสอง
มันซูมทางด้านข้างศัตรูอยู่ด้านหน้านะมันดูตลกออก
The fuck?
ทุกคนเชียร์กูอะพี่ตอนเนี้ย อุ้ย
โอ้ดูคัมมอนซีนามอน
ทุกคนเชียร์กูทุกคนเชียร์กูไอ้
โอ้ต้องดูไม่เก็บยังจอยวะ
ทุกคนเชียร์กู เชียร์กูทุกคนเชียร์กูไอ้เหี้ย
ทุกคนทุกคนลงพลังว่ะ
เล็งแต่บอทเล็งแต่บอทละไอ้เหี้ยบอทโคตรเยอะเลย
ไม่จริง กดมาหาพี่มาหาพี่กด
โอ้ยตลกออกเลยเว้ยมันซูมอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยมันซูมกลับหลังเนี่ยตลกออก นี่สงครามบอทกับคนเปล่าเนี่ย
แมนเวสเวสกินนี่เหี้ย
เอานะ
MPM ไม่ได้
MVM มาแต่ไกลเลย
อุ้ย เอ้าบอทแฮมเกม
เฮ้ยไม่ใช่ MM นี่มัน Terminator เทอร์มิเนเตอร์ สุขภาพเทอร์มิเนเตอร์
เชี่ย คนเหล็กไอ้สัตว์
ดึงดึงดึง
เกมโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ดึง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 
คนเหล็ก สงครามคนกับคนกับหุ่นยนต์ สงครามคนหุ่นยนต์
เต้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 
ระวังนะพี่นะ ตายเหี้ยโนมิเนตแล้ว พี่
อ่ะ
เอาพี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
วายถามแพทย์คำ เวลาฉันมาถึงแล้ว
บอทก็บอทมา
เวลาฉันมาถึงแล้ว
กูให้หมดอะบอทกูให้หมดเลยกูขอวัคซีเนเตอร์พอ พี่โย
เบียด
ลองลอง ลองลองกระสุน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 
วายถามแพทย์คำ เวลาฉันมาถึงแล้ว มันนึกถึงนี่เลย
โอ้โดนโดนโดนโอ้ขอโทษเต้ พี่ขอโทษ
มาถามว่าคำ
ไม่ได้เช็ค
มาถามว่าคำ
ไม่ได้เช็คพี่ขอโทษเต้
นึกถึงหน้าจานบูเบไว้นะมาถามว่าคำ เวลาฉันมาถึงแล้ว เวลาฉันมาถึงแล้ว
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อยู่ถามแฮทคอม
มาถามว่าคำ
ฆ่าบอทไอ้สัตว์
เฮ้ยระวังหลังระวังหลัง ระวังหลังเออ
ไม่เอากันหลัง มาถามว่าคำไอ้คุณอะไร มาถามว่าคำ เหี้ย โอ้ยแม่งเยอะใช่ไหมเลยบอทเนี่ย มีคนโหวตโนด้วยนะในทีมเนี้ยโหรักบอทมากเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าใจรักจริงไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยเสียใจ
แล้วเกมตลกเนี่ยที่ประเทศเกมตลก
เฮ้ยโซเดอร์โซเดอร์เต้เต้ลองโซเดอร์
เชี่ยแม่งไม่ตาย
โอ้โหมันมีกันเกียนเนี่ยเฮ้ย
เยอะอุ้ยขอโทษโทษพิวไม่ทันเต้
เอาเว้ย ยื้อไม่ใช่ที่สุดท้าย
อยู่ทุกแห่งเกมมันแต่คนอื่น
แล้วแฮมเกม ข้าเลือกนายแฮมเกมช่วยกูที ไอ้โคตรเหี้ยเลยไม่ได้
เต้เต้อยู่ไหนเต้อยู่ไหนพี่ยิวเต้
กูเพิ่งเกิดพี่ใจเย็น
เออ ไม่นะ Tf2เกมตลกผมบอกแล้วครับ Tf2เกมตลก
Easy bot
ไอ้โคตรเหี้ย
กูสงสารไอ้โก้เนี่ยนี่ก็ปิ้ว
กูไม่เครียดเลยโจกูตลกอ่ะเอาจริงๆกูอยู่ด้วยกูตลกมากเลยอ่ะ รู้สึกกูแบบขำๆมากอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหกูรู้ป่ะแต่มึงจะมาแทงหลังไอ้เต้รอบสองกูรู้เลยเว้ยว่าเป็นมึงอะมึงเดินโง่ๆมาเลยอะ
เรา กัดหลังเลย โคตร ไอ้โคตรไอ้ ไม่ทำมันขำกูบอกแล้วโจไม่ทำมันขำ เวลามาถึงแล้ว
เฮียตลกอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยพยายามเตะหมดออก
โอ้ก็ชอบเลย
ไล่ กูไม่ออกกูไม่ออก ไอ้งานอยู่ไอ้เหี้ย
แม่แฮมเกมเต็มเซิร์ฟ
แคปแวบ
ไอ้โจไม่อยากเก็บคิวแต่ไอ้แต่ก็เท่แล้วโจจะพามึงจะมา
เกิน โอ้ยถ้ามี professional vaccinator นะ บอกเลยตากูติดไฟพร้อมเต้อะเอาละ ออกไปไปไป
เกมเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วไม่นะตัวท้ายเราจะไปแล้ว
โอ้ยโดนได้ไงเนี่ย
เกิน หุ้ย
โอ้ไม่ได้ที่ลูกพ่อทำงานดีมาก
ไม่มีใครเห็นเป็นนิสันชี่เลยเหรอ
ไม่มีครับ เฮ้ยไป ไปโดนแหละ
เอาไปไปเต้เดี๋ยวพี่อูเบอร์ให้ เดี๋ยวพี่วัคซีนให้
เปลี่ยนของ
โอ้ยหลัง
เบลอ
สวยสวยสวย
เฮ้ยสปาวแคมป์เหรอ ใครบ้านไหนเรียกว่าสปาวแคมป์ตรงนี้วะ
โอ้โหเต้กูบินเลย
ไปแม่ก็ได้วะเหี้ย
สปาวเข็มเนี่ย
น่ารักออกนะ
บอทไม่มีละไม่ต้องเอาไว้
ไม่มีแล้วนะ
ไม่หิวไม่จำเป็นอะ
ใคร
มันจะมาเปิดอีกอ่ะ
<laughs> ไอ้โก้ ไอ้เบ
โอ้ยตลกออกอยู่ตรงจุดทีมนี้ตลกออก สีสันเยอะชิบหายเลย
เกินสีสันมันก็เกินไปบางที แม่
เฮ้ยใครเครียดอ่ะ
วันๆไม่ทำอะไรอ่ะเอาแต่ backstab เพื่อนกู
ใครเครียด
โห
อุ้ยเพื่อนจะตายปะน่ะเพื่อนไม่ตายเพื่อนเราสุดยอด
เบื่อ
เพื่อนเราขายพ่อเจ้า
เราเก็ต จำนรกหนึ่งนรก
โอ้พี่เวน
เบื่อ
เรียบร้อยเป็นไงล่ะบังอาจเก็บพลังของทีมเราเข้าไป
โอ้โหป้อม
ป้อมอยู่ไหนมาเดี๋ยวช่วย ไป พอต่อจริงได้ไหม
เจ้าได้เจอพลังแห่ง
แห้ง แห้ง
แฟตสเกล เลย
แฟตสเกล
ใครเขียนกู เล่นอะไรข้าเลยกู เอาอะไรดีวะหมัดเปล่าแหละ
อมตะเจ้าเล่น Soldier แน่นอน เอ้ยไม่ใช่ เจ้าเล่น Medic แน่นอน
โซเจอร์เฉย
แฟดสเกล ไฟดับ
One eternity later.
ทุกคนลืมว่ามี payload หรือเปล่า
เขาไม่รู้ว่ามีเทโลด้วยซ้ำ
เกมลงเพลโหลดอะไรไม่ต้อง
พวกนายลืม payload กันหรือเปล่าเพื่อน
เพลโหลดอะไรไม่ต้อง
เอ๊ะแล้วแฮมเกมออกไปหมดยังอะ
โดนไปหมดแล้ว
เหลือคนนึงเหลือคนนึง
มาแล้วเอ๊ะมาอีกตัวแล้ว
ไม่แล้วแต่มันไม่ใช่นี่
ทำไมพี่โก้ดูเหมือนดีใจวะ
มันออกไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรไม่รู้ คนบ้ารู้หมุนจุดไม่ก็แบบเล็งไปข้างหลังอ่ะประตูอยู่ข้างหน้า ตลกออก
เอ้ยสไปอยู่นี่
มันตลกออกอ่ะ มันเล็งไปข้างหลังได้แท้
แต่แล้ว
มันจะสักประมาณ3 วิไอ้ประมาณ2 วิอ่ะแล้วค่อยยิงหัวคนอ่ะ ดูตลกออกอ่ะ หัวบิน
เจ้าอย่าได้มาทำร้ายเพื่อนข้า
อย่าทำอะไรเกิดนะ
เพื่อนข้านั้นแข็งแกร่งดุจหินขนมปัง
อย่า
เห็นว่า
อะไรมึงเมื่อกี้
โดนอีกแล้ว
เกิน
โบตันได้30 แต้มเลย เอ็กจอกมาคน
โคตรเท่อะ